กลางป่าลึกแถบชายแดนเขมร เสียงจักจั่นร้องระงมปะปนกับสายลมที่พัดเอากลิ่นอับชื้นของดินเปียกโชยมากระทบจมูก กลุ่มนายทุนสี่คน แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าราคาแพง แต่ไม่เหมาะกับการเดินป่า เดินฝ่าหญ้าและกอไม้หนาทึบอย่างไม่คุ้นชิน พวกเขามาเพราะได้รับมอบหมายให้เข้าไปสำรวจและตัดไม้มีค่าที่อยู่ลึกเข้าไปในผืนป่าต้องห้ามแห่งนี้ คนที่นำทางคือ พรานคำ ชายวัยกลางคนที่ร่างกายเต็มไปด้วยรอยแผลเก่า และรอยสักยันต์สีจาง เขาเงียบขรึมไม่พูดมาก แต่ทุกก้าวที่เดินเหมือนมีจังหวะ และความรู้สึกที่เข้ากับผืนป่า ตลอดทางนายทุนทั้งสี่เจอเรื่องแปลกๆ ตั้งแต่เสียงกวางร้องโหยหวนเกยไกล แต่พอหันไปกลับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ร่องรอยเท้าที่เหมือนของคน แต่กลับหายไปกลางทาง รวมถึงกลิ่นคาวเลือดที่ลอยมาเป็นระยะ ทั้งที่ไม่มีซากสัตว์ให้เห็น พรานคำ ที่นี่มันป่าธรรมดาจริงหรือเปล่า หนึ่งในนายทุนเอ่ยถามด้วยเสียงสั่น พรานคำเหลือบตามองเพียงนิดเดียว แล้วพูดสั้นๆ ป่ามันมีเจ้าของ ถ้าใจไม่มั่น อย่ามองรอบข้างให้มากนัก เมื่อพระอาทิตย์คล้อยต่ำ แสงสุดท้ายก่อนความมืด เริ่มทำให้เงาต้นไม้ดูบิดเบี้ยวเหมือนร่างคนยืนเรียงราย พรานคำหยุดเดินตรงลานโล่งเล็กๆ ที่มีต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่าน เขาวางสัมภาระลงแล้วเริ่มตัดกิ่งไม้และไม้ไผ่รวบรวมเป็นโครงสร้าง คืนนี้เราจะนอนบนห้าง พรานคำบอกเสียงเรียบ ห้าง ทำไมไม่กางเต็นท์ข้างล่างล่ะ นายทุนอีกคนถามอย่างไม่เข้าใจ พรานคำเงยหน้ามองฟ้าแล้วพูดเบาๆ ข้างล่างไม่ปลอดภัย เสียงพรานคำเหมือนเป็นคำสั่งมากกว่าคำอธิบาย ทุกคนจึงช่วยกันอย่างไม่เต็มใจนัก กว่าจะสร้างห้างได้ก็แทบแต่มืดสนิท ท้องฟ้าเหนือยอดไม้เปลี่ยนเป็นสีดำสนิท มีเพียงแสงจันทร์ครึ่งดวงที่ลอดผ่านกิ่งไม้ลงมา คืนนี้ห้ามลงจากห้าง ไม่ว่าใครจะเรียก ไม่ว่าเสียงจะเหมือนใครก็ตาม พวกนายทุนมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น หัวใจเต้นแรงราวกับรู้ตัวว่า พวกเขาไม่ได้แค่เป็นผู้บุกรุกธรรมดา แต่กำลังเข้าไปในดินแดนที่ไม่ควรเหยียบย่างแล้ว เสียงฝีเท้าหนักๆ ก็เริ่มดังวนเวียนอยู่รอบๆห้างในความมืด ตอนกลางวัน ระหว่างที่ขบวนเดินลึกเข้าไปในป่า กลุ่มนายทุนเริ่มบ่นถึงความเหนื่อยยากและความไม่สะดวก นายต้นหนึ่งในสี่คน มีนิสัยคึกคะนองและชอบแสดงอำนาจ เขาเดินตามหลังพรานคำมาได้สักพัก จนมองเห็นศาลไม้เล็กๆ ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ศาลนั้นเก่า แต่ยังมีเครื่องเซ่นที่วางไว้ ทั้งดอกไม้แห้งและถ้วยน้ำที่มีคราบเขียวจับ นายต้นหัวเราะหึหึแล้วบอกกับเพื่อนว่า นี่ไง ศาลผีบ้าๆบอๆของพวกบ้านนอก พวกงมงายทั้งนั้น พูดจบเขาก็หยิบหินจากพื้นขึ้นมา แล้วขว้างใส่ศาลเสียงดัง แพลง เศษไม้ปลิวแตกกระจายเล็กน้อย พรานคำหันกลับมาทันที สีหน้าดุดัน ดวงตาลุกวาว มึงทำอะไร นายต้นหัวเราะเสียงดัง แค่หินก้อนเดียวเองพี่พราน จะอะไรมาก พรานคำไม่ตอบ แต่ยกมีดพร้าขึ้นฟาดลงกับโคนต้นไม้เสียงดังปัง แล้วเอ่ยเสียงต่ำจนทุกคนเย็นสันหลัง ของแบบนี้มันไม่เล่นด้วยหรอก อย่าหาว่ากูไม่เตือน บรรยากาศเงียบกริบไปทั้งขบวน เหมือนแม้แต่เสียงนกยังหยุดร้อง ตกกลางคืน ห้างไม้สูงที่พวกเขาสร้างไว้กลางป่า กลายเป็นที่พัก ทุกคนขึ้นไปนั่งเบียดกันอยู่ข้างบน มีเพียงตะเกียงเจ้าพายุที่ส่องแสงสลัว พรานคำเอ่ยเตือนซ้ำ คืนนี้จำคำกูให้ดี ไม่ว่าใครจะมาเรียก ห้ามลงจากห้างนี้เด็ดขาด ถ้าฝ่าฝืน ไม่มีใครช่วยได้ เสียงลมพัดต้นไม้ดังเสียดสีกัน สู่ พร้อมกับเสียงอะไรบางอย่างเดินวนอยู่รอบๆข้างล่างทีละก้าว ก้าว หนักเหมือนคนเดินลากเท้า ไม่นาน เสียงเรียกเบาๆก็ดังขึ้นจากด้านล่างต้น ลงมาหน่อยสิต้น น้ำเสียงนั้นอ่อนหวานเหมือนผู้หญิง คล้ายคนรักที่นายต้นเคยพูดถึงในระหว่างเดินทาง เขาเงี่ยวหูฟัง ใจเต้นแรง ตาเบิกกว้าง นั่น เสียงเมียกูนี่หว่า เธอตามกูมาได้ยังไง
นายต้นขยับตัวจะลง พรานคำหันไปตวาดเสียงดัง หยุด กูเตือนไว้แล้ว อย่าลง ไม่ว่าเสียงใครก็ตาม นายทุนอีกสามคนรีบช่วยกันรั้งตัวต้นไว้ แต่เสียงข้างล่างยังคงดังต่อเนื่อง คราวนี้ฟังชัดเจนขึ้น ต้น ลงมาเถอะ มันหนาว อยู่ข้างล่างด้วยกันนะ ทุกคนขนลุกไปทั้งตัว เพราะเสียงนั้นไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไป มันก้องแหบต่ำในลำคอ ปนเสียงหัวเราะเย็นเยียบ นายต้นตัวสั่น น้ำตาคลอ เขายกมือปิดหู แต่เสียงยังดังสะท้อนในหัว พรานคำก้มลงพึมพำคาถาเบาๆ ก่อนเอาดินจากกระปุกเล็กในย่ามโรยรอบๆบนห้าง แล้วหันไปบอกเสียงแข็ง คืนนี้มันเอามึงแน่ต้น กูบอกแล้ว กรรมมึงเอง เสียงหัวเราะจากใต้ห้าง ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องยาวโหยหวน อาอาอา ก้องสะท้อนทั้งผืนป่า จนพวกนายทุนอีกสามคนแทบล้มทั้งน้ำตาเพราะความกลัว และตลอดทั้งคืน เสียงนั้นก็ไม่หยุดเรียกชื่อในต้นแม้แต่วินาทีเดียว กลางดึก อากาศหนาวเย็นปกคลุมทั้งป่า ความเงียบมาพร้อมความอึดอัด จนทุกลมหายใจเหมือนหนักหน่วง ทั้งสี่คนนั่งเบียดกันอยู่บนห้างที่โยกไหวเล็กน้อยตามแรงลม ต้นยังคงถูกเสียงเรียกเวียนวนเล่นงานในหัว จนร่างกายเขาสั่นระรึกเหมือนคนละเมอ เสียงแผ่วกระซิบยังดังไม่หยุด ลงมาเถอะ ต้น มันหนาวเหลือเกิน ไม่นานนัก ความอ่อนเพลียก็ทำให้ทุกคนเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว จนเหลือเพียงทีที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียง กรอบ แกรบ กรอบ แกรบ เหมือนมีคนกำลังเหยียบใบไม้แห้งอยู่ด้านล่าง ทีลืมตาขึ้นช้าๆ พลางหรี่ตามอง เขาเห็นเงาของต้น เดินห่างออกไปจากใต้ต้นไม้ใหญ่ แผ่นหลังเอียงไปมาเหมือนคนละเมอ ท่ามกลางแสงจันทร์หม่น เงานั้นค่อยๆจางหายเข้าไปในความมืดลึกของป่า ไอ้ต้น มึงจะไปไหนวะ ทีตะโกนออกมาโดยไม่ทันคิด ทันใดนั้นเอง มือแข็งแรงของพรานคำก็กดปิดปากเขาแน่น ดวงตาพรานเต็มไปด้วยความดุและจริงจัง เสียงพรานคำเอ่ยเบาๆแต่เย็นเยือก จนหัวใจแทบหยุดเต้น อย่าส่งเสียง มันเดินลงไปแล้ว กูบอกแล้วว่า ใครลง เราช่วยไม่ได้ ทีตัวสั่นงันงก น้ำตาแทบไหล พยายามสะบัดหัวไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น พรานคำเอียงหน้ามากระซิบช้าๆ ใกล้หูที คืนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้ว รอให้ถึงพรุ่งนี้เช้า ค่อยตามหา เสียงนั้นเหมือนตรึงความกลัวลงกลางอก ที่มองไปในความมืดอีกครั้ง แต่ไม่เห็นเงาของต้นอีกแล้ว มีเพียงเสียงหอบหายใจบางเบากับลมพัดที่พาเอากลิ่นสาบเหมือนเลือดสดโชยมา ใต้ห้างนี่คืนนั้น ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่สำหรับทีเขารู้สึกเหมือนทุกวินาทีเต็มไปด้วยสายตาของใครบางคนที่ยังเฝ้ามองจากเงามืดทุกคนบนห้างต่างลืมตาโพลง แม้จะพยายามข่มตาให้หลับ แต่ความกังวลที่ต้นเดินหายเข้าไปในความมืดนั้น กลับทำให้หัวใจสั่นระรัว ทุกวินาทีที่เงียบเกินไป กลับยิ่งกดดัน บางครั้งเสียงลมพัดก็เหมือนเสียงใครเดินอยู่รอบๆ ทีที่ยังคงสลึมสลือ เอามือกุมอกแน่น สายตากวาดไปในความมืดรอบห้าง และทันใดนั้น เขาก็หอบหายใจแรงก่อนจะชี้มือออกไป พวกมึง ดูนั่นสิ พวกนายทุนที่เหลือกับพรานคำหันไปตามทิศทางนั้น ทุกสายตาก็ต้องชะงักนิ่ง เพราะท่ามกลางเงามืดระหว่างต้นไม้ มีสิ่งหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้น ดวงตาแดงฉาน ไม่ใช่แค่คู่เดียว แต่เป็นสิบคู่ ลอยอยู่ในความมืด เรียงรายกันราวกับกำลังจ้องตรงมาที่พวกเขา จากเงาตะคุ่มที่ขยับออกมาใต้แสงจันทร์ ทุกคนเห็นร่างสูงใหญ่ สวมเสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริ่ง แต่ยังพอมองออกว่าเป็นชุดคล้ายทหารโบราณ สมัยที่แถบชายแดนเคยเป็นสนามรบ พวกมันเดินอย่างเชื่องช้าแต่มั่นคง เสียงรองเท้าเหล็กเก่าๆกระทบพื้นดังกึกกัก แล้วกลิ่นก็โชยขึ้นมา กลิ่นเหม็นสาบเน่า รุนแรงจนแทงเข้าจมูก เหมือนมีซากศพสดๆกองอยู่ข้างล่าง นายทุนบางคนถึงกับอาเจียนออกมาโดยไม่อาจกลั้นได้ หนึ่งในเงานั้นหยุดอยู่ใกล้โคนต้นไม้ใหญ่ที่เป็นฐานห้าง เงยหน้าขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าที่เนื้อหนังถูกกินไปจนเห็นโครงกระดูก กะโหลกยังคงมีเศษเนื้อห้อยต่องแต่ง น้ำตาสีดำไหลลงมาตามเบ้า แต่ดวงตากลับแดงฉานลุกวาว เสียงครางต่ำก้องขึ้นมาพร้อมกันจากพวกมันรอบทิศทาง ออกมา ออกมา คืนชีวิตให้เรา นายทุนทั้งสี่กอดกันแน่นจนแทบขาดใจ พรานคำกัดฟันแน่น มือกำดาบพร้าไว้จนเส้นเอ็นที่แขนปูดโปน เขาพึมพำคาถาเบาๆ เพื่อข่มขวัญสิ่งที่รายล้อมอยู่รอบห้าง แต่แทนที่เสียงนั้นจะเงียบลง พวกตาทั้งสิบกว่าดวงกลับก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เสียงเนื้อเน่าเสียดสี ดังฉีก แกรบ แล้วกลิ่นก็ยิ่งแรงจนเหมือนอากาศรอบตัวกลายเป็นพิษ หนึ่งในนายทุนร้องไห้เสียงสั่น กู กูไม่อยู่แล้ว กูจะหนีลงไป พรานคำหันมาสะบัดหน้าเสียงแข็ง ใครลงไปก็ตายอย่างเดียว เสียงที่ดังขึ้นมาจากเบื้องล่างทำให้ทุกคนขนลุกพร้อมกันทันที ช่วยกูที พวกมึง ลงมาช่วยกูที เงาร่างที่ยืนโงนเงนอยู่ใต้ต้นไม้คือต้น จริงๆเขายืนเหมือนคนที่ไม่ได้สติ ดวงตาเหม่อลอย ปากขยับเรียกหาพวกเพื่อนอย่างสิ้นหวัง แต่สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือ ข้างๆเขามีร่างชายในชุดทหารโบราณเต็มยศ ยืนประกบอยู่ ดวงตาสีแดงฉานของมันจ้องขึ้นมายังห้างด้านบน รัศมีความเกลียดชังพุ่งออกมา จนเหมือนบีบคอทุกคนที่จ้องมอง เสียงแหบต่ำของมันคำรามก้อง ลงมา ลงมาจากต้นไม้เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ลง กูจะฆ่าไอ้หมอนี่ให้ตายอย่างทรมานต่อหน้าพวกมึง น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยโทสะและแรงอาฆาต ร่างของทหารผู้นั้นยกแขนผอมโซที่เต็มไปด้วยรอยแผลเก่า เหมือนเคยผ่านการสู้รบและถูกทิ้งให้เน่าตาย เขากำดาบสั้นที่ผุพังไว้ในมือแน่น ก่อนจะจ้องผู้บนห้างไม่กระพริบ นายทุนทั้งสามสะดุ้งเฮือก หันไปมองพรานคำด้วยสายตาสั่นระริก เหมือนอยากให้เขาตัดสินใจ แต่พรานคำกลับยืดตัวขึ้น ดวงตาคมวาวเปล่งประกายด้วยความเย็นชา เขาตอบกลับไปด้วยเสียงต่ำแน่น กูไม่ลง มึงจะทำไม บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกฉีกออกด้วยความเงียบก่อนพายุ ทันใดนั้น ร่างทหารโบราณก็คำรามเสียงดัง ครแล้วชักมีดพกสนิมเขรอะขึ้นมาฟาดแทงเข้าที่ใบหน้าของต้นอย่างบ้าคลั่ง มือผีทหารยัดเข้าไปในเบ้าตาของต้น ควักลูกตาออกมาอย่างช้าๆ เลือดสดทะลักนองไหลย้อยลงมาตามแก้ม เสียงกรีดร้องโหยหวนของต้นดังก้องสะท้อนกลางป่า เสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงของคนที่เจ็บปวด แต่มันแหลมสูงจนเหมือนเสียงสัตว์ป่ากำลังถูกเชือด ร่างต้นดิ้นทุรนทุราย มือไขว่คว้าขึ้นมาเหมือนอยากจะควักดวงตาคืน แต่กลับโดนบังคับให้เงยหน้ามองขึ้นไปยังห้างด้วยเลือดที่ไหลทะลัก ดวงตาแดงฉานของเราทหารผีรอบๆป่าก็ลุกโชนขึ้นพร้อมกัน เสียงหัวเราะโหดร้ายดังประสานรอบทิศทาง <laughs> นายทุนทั้งสามตัวสั่นจนแทบจะกระโจนลงไปด้วยความกลัว ขณะที่ทีเอามือปิดหน้า ร้องไห้สะอึกสะอื้น น้ำเสียงขาดห่วง พระเจ้า กูทนไม่ไหวแล้ว พรานคำกัดฟันแน่น จ้องภาพตรงหน้าด้วยดวงตาแข็งกร้าว ก่อนพึมพำเสียงสั่นต่ำ มันไม่ใช่แค่ผีธรรมดา นี่คือวิญญาณอาฆาตของนักรบที่ตายกลางสนามรบ พวกมันหิวเลือด หิววิญญาณ และคืนนี้มันเลือกไอ้ต้นแล้ว
เสียงทุ้มต่ำของนายทหารก้องสะท้อนออกมาอีกครั้ง มึงจะลงไม่ลง พรานคำจ้องลงไป ดวงตาคมวาวเต็มไปด้วยความกร้าว ไม่แม้แต่จะสั่นไหว กูไม่ลง คำตอบนั้นเหมือนเป็นการท้าทายสุดขีด เพียงเสี้ยววินาที ร่างทหารโบราณก็แสดงอาการเดือดดาลเกินควบคุม ดวงตาแดงฉานลุกโชนราวกับเปลวไฟ มันจับไหล่ต้นที่ยังดิ้นพร่ำเร้าอยู่ แล้วเริ่มบิดหัวของเขาอย่างแรง เสียงกึก ครบ ครบ ดังสะท้อนกลางความมืด หัวของต้นค่อยๆเอียงไปทีละน้อยจนผิดรูป ร่างเขาสั่นสะท้านเหมือนตุ๊กตาที่ถูกบิดท่อนคอ เสียงกรีดร้องสุดท้ายดังลั่นป่าก่อนจะขาดหายไปในพริบตา หัวของต้นถูกบิดจนหลุดออกจากบ่า เลือดพุ่งทะลักกระฉูดเป็นสายแดงฉาน เปรอะดินและลำต้นไม้ กลิ่นคาวเข้มข้นตีขึ้นมาแทบทำให้ทุกคนบนห้างอาเจียน ร่างไร้หัวของต้นทรุดฮวบลงนอนฟุบกับพื้นในท่ากลายเป็นเพียงกองเนื้อไร้ชีวิต ส่วนร่างทหารโบราณก้มลงช้าๆ หยิบหัวของต้นขึ้นมา เลือดยังหยดเป็นทาง มันหันเงยหน้าขึ้นจ้องไปยังห้างก่อนจะชูหัวนั้นสูงขึ้น แล้วหัวเราะโหดเหี้ยม เพียงเสี้ยววินาที หัวของต้นถูกโยนขึ้นมาบนห้าง ตึง เลือดกระเด็นเปรอะเสื้อผ้าของนายทุนทั้งสามที่กรีดร้องด้วยความสยดสยองจนแทบคลั่ง พรานคำทนไม่ไหวอีกต่อไป เขากระชากปืนพกโบราณที่เหน็บอยู่ข้างเอวขึ้นมา มืออีกข้างกำยันผ้ายันเก่าๆพลางพึมพำคาถาเสียงต่ำลึกจนแทบฟังไม่ออก แสงแปลปลาบวาบขึ้นรอบปากกระบอกปืน ปังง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 เสียงปืนคำรามสะท้านป่าจนสะเทือนใบไม้กระเพื่อม กระสุนที่ถักทอด้วยเวทมนต์พุ่งใส่กลางอกของร่างทหารโบราณทันที เลือดดำพุ่งกระฉูดออกมาเหมือนน้ำมัน เสียงร้องโหยหวนดังก้องสะท้านไปทั้งป่า
มันก้าวถอยหลังไปทีละก้าวสะบัดตัวรุนแรงเหมือนจะฉีกตัวเองออกจากความเจ็บปวด ดวงตาแดงฉานค่อยๆมืดดับลง แต่เสียงครางยังคงสะท้อนชวนขนหัวลุก มันถอยร่นกลับเข้าสู่เงามืดของแนวไม้ใหญ่ จนเหลือเพียงเสียงฝีเท้าโครมครามห่างออกไป ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยเลือด และหัวใจสั่นสะท้าน พวกนายทุนทั้งสามหอบหายใจแรง ตัวสั่นเทิ้มเหมือนคนใกล้บ้าคลั่ง ขณะที่พรานคำยกปืนลงช้าๆ แล้วบ่นพึมพำเสียงแหบพร่า คืนนี้ยังไม่จบหรอก พวกมันจะกลับมาอีกแน่ พรานคำยืนก้มตัว หายใจหนัก เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ เหมือนกระซิบคำสาป หลังจากที่ทุกคนหมดสติไป เขามองลงไปยังเงาพวกทหารผีที่ยืนเป็นวงล้อมอยู่ห่างๆ ใต้แสงจันทร์เลือด ไฟจากตะเกียงบนห้าง โยนเงายาวเป็นริ้วเหนือพื้นดิน เสียงของพวกทหารผีดังขึ้น เป็นสำเนียงที่คล้ายการประสานกันมากกว่าเสียงเดียว พวกมึงทำลายศาลของหัวหน้ากู พวกมึงต้องชดใช้ นายพรานตอบกลับไป พวกกูที่อยู่บนนี้ไม่ได้เป็นคนทำ ไอ้คนที่ทำมันคือต้นนี่ต่างหาก ทันใดนั้น นายพรานก็ได้โยนหัวของต้นไปให้นายทหารผีคนนั้น นายทหารผีคนนั้นก็หยิบหัวของนายต้นขึ้นมา แล้วกัดเข้าไปที่หัวของนายต้น แหวกกินสมองอย่างเอร็ดอร่อย ภาพที่เห็นทำให้นายพรานแทบอ้วก หลังจากกินสมองของนายต้น พวกมันก็ได้ล่าถอยออกไปในความมืด
รุ่งเช้า ทุกคนก็ลงมาจากห้าง นายพรานได้เดินแกะรอยตาม
รอยเท้าของนายทหาร เขาเดินไป แต่ก็ไม่เจออะไร แล้วได้ปรึกษาเหล่าเพื่อนๆ ว่าจะเอาไงต่อ จะเดินทางไปตัดไม้อีกหรือไม่ ทุกคนพูดพร้อมๆกันว่ากลับบ้าน เมื่อนายพรานได้ยินแบบนั้น เขาก็พาทีมงานเดินทางกลับ ระหว่างทางกลับบ้าน นายพรานได้เหลือบหันไปมองที่ศาลที่นายต้นได้เขวี้ยงหินใส่ กลับพบว่าศาลนั้นได้เปลี่ยนเป็นศาลใหม่ เหมือนมีคนมาซ่อมแซม แต่ที่น่ากระอักกระอ่วนคือ ในศาลนั้นมีหัวของต้น หัวกะโหลกแหว่ง เหมือนโดนกัดจนสมองแหลก นายพรานเห็นแต่ก็ได้แค่ส่ายหัว แล้วก้มหน้าก้มตานำชายทั้งหมดกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ หนึ่งในทีมงานได้ถามว่านายพรานมีอะไรหรือเปล่าพราน นายพรานได้ตอบกลับไปอย่างเบาๆ ไม่มีอะไร พวกเรารีบกลับบ้านดีกว่า ก่อนที่ใครคนใดคนหนึ่งจะไม่เหลือชีวิตกลับไปหาลูกหาเมีย